สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนการปั๊มยอดวิวนะครับผมในคลิปวิดีโอ TikTok นะครับผมราคาถูกขึ้นไวนะครับผมก็สำหรับคนไหนนะครับที่อยากจะปั๊มยอดวิวนะครับผมในคลิปวิดีโอ TikTok กันนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ TikTok ของเพื่อนนะครับผมต้องเปิดสาธารณะนะครับผมแบบนี้นะครับวิธีการดูก็ง่ายๆนะครับผมขอทางเพื่อนมาติดตามนะครับเพื่อเห็นคลิปวิดีโอข่าวแบบนี้นะครับ ยอดวิวแบบนี้เห็นคลิปแบบนี้นะครับเขาในการเปิดสาธารณะแล้วนะครับสำหรับลิงก์การปั๊มนะครับเราต้องเข้ามาที่คลิปวิดีโอกันก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเลือกเป็นที่คลิปนี้แล้วกันนะครับผม เข้ามาที่คลิปวิดีโอนะครับผมลิงก์การปั๊มนะครับก็จะอยู่ด้านบนนะครับ เราก็คัดลอกมาเลยนะครับผม อันนี้คือในคอมพิวเตอร์นะครับถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือเข้ามาที่คลิปวิดีโอกดไปตรงแชร์นะครับมันจะมีคัดลอกลิงก์นะครับผมสามารถคัดลอกลิงก์ตัวนั้นมาปั๊มได้เลยนะครับ พอเพื่อนคัดลอกลิงก์มาแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อมาขั้นตอนต่อมานะครับก็มาที่เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม กันนะครับผม เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม นะครับผมเพื่อนก็สามารถมา คลิกลิงก์ใต้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเพื่อนๆก็จะเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แบบนี้นะครับ พอเพื่อนเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แบบนี้แล้วนะครับเพื่อนๆก็มาที่ช่องสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับผม นี่นะครับก็กดเข้าไปนะครับ พอเพื่อนกดเข้ามาแล้วนะครับผมก็มากรอกรายละเอียดด้านบนทั้งสี่ช่องนี้นะครับผมเพื่อจะสมัครสมาชิกเข้าใช้งานเว็บไซต์นะครับผม เพื่อนก็มากรอกได้เลยนะ พอเพื่อนกรอกเสร็จแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับที่ถูกสองช่องนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ พอเพื่อนกดสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับผมก็จะกลับมาหน้านี้นะครับผมคือหน้าลงชื่อผู้ใช้งานนะครับ เพื่อนก็ต้องใส่ชื่อผู้ใช้งานกระดาษผ่านที่ตั้งไว้เนี่ยผมมาใส่ตามช่องนะครับแล้วก็กดจดจำไปด้วยนะครับผมแล้วก็ลงชื่อผู้ใช้งานกันได้เลยนะครับผม พอเพื่อนลงชื่อผู้ใช้งานแล้วนะครับเพื่อนก็จะเข้ามาสู่ตัวเว็บไซต์ เค เอ็ม กันแล้วนะครับผมแบบนี้นะครับ พอเพื่อนเข้ามาสู่ตัวเว็บไซต์แล้วนะครับเพื่อนก็มาตรงหมวดหมู่นะครับผมแล้วก็เลือกไปที่โปรโมชั่นส่งท้ายเดือนนะครับมาที่บริการนะครับแล้วก็มาเลือกเลยนะครับปั๊มวิวนะครับตัวนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับเอาลิงก์มาวางนะครับผมลิงก์คลิปวิดีโอนะครับที่เราจะปั๊มนะครับนำมาวางนะครับผม นี่นะเราก็คัดลอกมาแล้วก็ นำมาวางนะครับแล้วก็ใส่จำนวนที่เราจะปั๊มนะครับขั้นต่ำคือ หนึ่งพัน นะเราจะใส่ไปสัก สามพัน นะครับผมราคาอยู่ที่สี่สิบสองสตางค์นะครับยังไม่ถึงหนึ่งบาทเลยนะครับก็กดสั่งซื้อกันเลยนะครับผม พอเพื่อนสั่งซื้อไปแล้วนะครับผมก็จะขึ้นแบบนี้นะครับขึ้นว่าระบบรับสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผม รหัสหรือว่าเลขออเดอร์ของเรานะครับผมก็คือ แปดห้าเก้าแปดสามเก้าลิงก์ปริมาณค่าบริการแล้วยังเงินคงเหลือนะครับผมต่อมานะครับมาที่ช่องประวัติการสั่งซื้อนะครับผม เพื่อเช็คออเดอร์ที่ทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมว่าขึ้นสถานะว่าอะไรนะ นี่ก็เราดำเนินการอยู่นะครับผมต่อมานะครับมาที่ช่องทางการเติมเงินนะครับผม การเติมเงินของเว็บไซต์ เค เอ็ม นะครับผมก็รองรับถึงห้าช่องทางกันเลยนะครับผมช่องทางแรกคือสแกน คิว อาร์ Code นะครับผมสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ทุกธนาคารเลยนะครับผมมีโบนัสให้ด้วยนะครับ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะต่อมาครับ True Money ครับผมช่องที่สามอังเปาครับช่องที่สี่คือบัตรเดบิตบัตรเครดิตนะครับและช่องที่ห้าคือคริปโตนะครับ สำหรับช่องบริการของเรานะครับผมก็คือบริการของทางเว็บไซต์ เค เอ็ม ทั้งหมดเลยนะครับผมเพื่อสามารถมาเช็คเรทราคานะครับผมเช็คขั้นต่ำเช็คปริมาณการยิงสูงสุดได้เลยนะครับมีทั้ง Facebook YouTube TikTok ไอ จี นะครับ สำหรับช่องทางการแนะนำเพื่อนช่องนี้นะครับผมกรณีถ้าวันไหนที่อยากมีรายได้พิเศษหรือว่าอยากมีรายได้เสริมนะครับเพียงแค่เพื่อนชวนใครมาสมัครผ่านลิงก์แนะนำนะครับผมของเพื่อนนะ เพื่อนก็รับอัตราค่านำไปเลยครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมการจ่ายค่านำหนึ่งบาทขั้นต่ำนะครับผม สำหรับช่องติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับผมฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นช่องทางการติดต่อสอบถามแอดมินหลังบ้านของทางเว็บไซต์ เค เอ็ม โดยตรงนะครับ โดยการแอดไลน์นะครับผมหรือว่าคลิกลิงก์ไลน์นะกรณีถ้าวันไหนที่มีปัญหาสามารถทักมาได้เลยนะครับผม ทางฝั่งขวามือนะครับก็จะเป็นวิธีสอนการใช้งานบริการต่างๆครับผมผ่านช่อง YouTube นะครับสามารถกดตรงลิงก์นี้ได้เลยนะครับ จะมีคลิปสอนการใช้งานกันนะครับ สำหรับช่องตัวช่วยเหลือนะครับผมกรณีถ้าวันไหนที่เติมเงินไม่เข้าขอเร่งความเร็วขอเติมยอดขอยกเลิกออเดอร์นะครับผมก็สามารถทักไปได้เลยนะครับจะมีแอดมินคอยให้บริการนะครับผม สำหรับเพื่อนคนไหนที่มีปัญหานะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าที่เราปั๊มไปนะครับผมขึ้นหรือยังนะครับ เดี๋ยวลองรีดูนะครับผมมันต้องออกมาข้างนอกนะครับแล้วก็มาดูตรงนี้นะอันนี้มีอยู่เจ็ดร้อยนะครับเดี๋ยวรีดูนะครับผม อ่านี่นะครับผมตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับผมก็มันก็จะขึ้นเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าจะครบนะที่เราปั๊มไปนะ ตอนนี้ก็ขึ้นมา สามพันสองร้อยเก้า วิวแล้วนะครับผมก็สำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่สนใจนะผมอยากจะเพิ่มยอดวิวนะครับผม ในคลิปวิดีโอ TikTok ครับผมราคาถูกขึ้นไวแบบนี้นะครับผมอย่าลืมเลยนะครับเว็บไซต์ เค เอ็ม นะครับผมสามารถสมัครและล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมไปพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ